สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮี มื้อนี้ก็ มาบอกปู่ผ่านอีกแล้ว
มาขอ
มาขอ
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภแบบนี้ลาภไปแล้ว
อืม
ลาภไปมากครับมีก้อยบักพร้าวอย่างดีเลยบันโชคยังสิเมาน้ำเหล้าวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมเครื่องให้เราก่อนครับขาดไม่ได้ครับยาสูบเรามัก
ครับ
ต่อยาสูบให้เราก่อน
อย่าสูบกับเราต้องมา ผู้เฒ่า
นี่ครับเราเบียร์บึกง่ายเลยเนี่ย กินครับให้เรากินกับลาบครับขาว
เขา แหข่อยขึ้นนั่นไปเขาอยากบอกโอ้ตายเลย
ขาวเด้อเนี่ย นี่น้ำแดง น้ำแดง นี่น้ำดื่มนี่ยาสูบ ถ้าจะเรามาเย็นๆกันเลยเอามาสองกอกเลยครับนี่
ที่เอา
มีรถกองกินน้ำ
แต่เขามาไปเขาบอกว่า นั่งรถมาอยู่ เขามีจะไป มาที่เขาแล้วไปเขาตึกเขาเดียวแสดงมึง
เออ
จะแห่ข่อยเที่ยวเดียวตึกเที่ยวเดียวหมุนยาว
เขาใส่ของเขาใส่บ่คือเขาใส่แล้วเขาใส่ของ เขากาใส่แบบถึงเลย
เนี่ย เฮ็ดเหนียวเหนียวจังซี่ล่ะเพราะว่ามันบ่ได้หนา
นะครับจุดธูปจุดเทียน
เดี๋ยวเดี๋ยวสักมีเห็นมั้ย
เนี่ยไปที่สุด
นี่
จุดธูปก่อน
เหนียวคือจังซี่นี่เคลียร์นี่บ่เห็นทรายเลยนี่ มันแดงจึงถึงแล้วก็เฮ็ดนิ่ม
มัน14คู่ต่อ2ศอกแล้วไปทั้งตัว
โอ้
ไอ้ที่เนี่ย
ใส่เก้าก็ได้
ใส่เขาเกิดเนี่ย
ดอกนี่ล่ะหลักของสี
จุดธูปก็ต้องบัง
เพราะว่ามันบ่หนา มันอยู่ ทางสีทางมันอยู่ สีทั้งหมดเนี่ยพอดี บ่เปลี่ยนเพราะ ปั๊บปั๊บเอง เก็บเป็นนี้ใส่ซองยัง นี่ ปวดครับ
การกำกับจับอย่างเงี้ยมัน
โอ้
ถึงมือโทรเขาปวด มันจะต้องว่ากันครับ
เอาเลย
ใช้เวลาหน่อยต้องการเงินไว้ แล้วสิไล่ ว่าทั้งเด็กทั้งเฮ็ด เฮ็ดนี่เราเหมือนอยู่แต่มีสอง นี่เอาเลยเอาเลยมือเดี๋ยวของตายแล้ว
บอกกล่าวเราเด้อ
บางก็ไปเฮ็ดอยู่บางบักกงบางกับบักตวงนะ18มื้อได้เงินมา20,000กว่า
เจ็ดสอง
เฮ็ดโอทีละ4-5 ทุ่มพุ่น
บ่ได้เก็บปุ๊บเก็บปุ๊บ คือสด ไปแบกไม้อ้อมโต๊ะเขา
อืม
มาแรงแบกไม้อ้อมโต๊ะก็เสียเงินได้บาท
ปวดขาบ่ ตื่นเช้ามาขาดำเบิด
คือยังมาเสาอาจารย์โอ้ยโจลงเท่งเลย
ตอนตะกี้ ไปเรียนหนังสือ เฝ้าแต่โต๊ะเขาอยู่
โอ้เขาจับหลอดอยู่ต้นเขาไปกลางว่าก็แก่ที่ตรงนี้ โอ้เจ็บปูฮักแล้ว
โอ้นี่ครับก้อย มีกล้วยไข่มียาสูบมีผัก น้ำดื่มน้ำแดง มีเหล้าขาว โอ้ลืมเอาข้าวเหนียวให้เราเห็นบ่น่ะ ปั่นข้าวเหนียวก่อน เอา นี่เลยปั่นข้าวเหนียวก้อย หลังจาก เข้าให้ ลาบได้แล้วเราก็เสียงโชคบาดนี้มาเบิ่งเด้อบาดนี้ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่16พฤศจิกา เลขที่ออก นี่ครับ0 4 045ครับงวดนี้ นี่นะเบิ่งเอาเรื่องนี่อันนี้ นี่มันมีเขียนครับ0หรือ1 1บ่ บ่แม่นเป็น0ครับ นี่เป็นโลโก้มัน145ครับ045เด้อ เบิ่งเอาเด้อบาดนี้ นี่ครับ เป็นว่าญาติมดบ่เสียว่าเป็นอันนี้หยิบไม้กับเป็น0เด้อนะ สับกันอีกรอบนึงคือเป็น0เนาะ หยิบไม้ก็ได้0คือเก่าครับนี่ มัน045เด้อเนี่ย เนาะ
แม่นอยู่